สวัสดีครับ พี่น้องพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับโอ้ยไก่บักคักปุ่นรถบัส โอ้โห รถบัส จอดจะพูด วัดอยู่นี่ครับพี่น้อง บ้านติดต่อ มาอีกแล้วครับ ปีที่แล้วเราก็มาช่วงปลายฤดูกาลแบบนี้แหละครับ งานบุญบั้งไฟเฮือน
ที่เคารพ ท่านด้วย
จังหวัดเลย
เทิดชัยภูมิสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กราบนมัสการพระคุณเจ้าท่านพระครู
ก็เข้ามาทุกปี
เจ้าอาวาสวัดโพนงามบ้านติดต่อกับผมนายพัฒนาพลพิมพ์นายกเทศมนตรีตำบลนาลานในนามตัวแทนคณะกรรมการจัดงาน และชาวตำบลนาลานทั้ง12หมู่บ้านตลอดจนผู้ร่วมงานทุกคนขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ท่านให้เกียรติเดินทาง
มาข้ามถนนครับพี่น้องก็ถนน
งานประเพณีบุญรถบั้งไฟของเทศบาลตำบลนาลานในวันนี้
หลังผาข้างนอก
ผมขอเรียน ที่มาและวัตถุประสงค์ในการจัดงาน
เบิ่งพี่น้อง แดด
สืบเนื่องจากเทศบาลตำบลนาลานและพี่น้องประชาชนตำบลนาลานทั้ง 12 หมู่บ้านโดยมีท่านพระครูสุวรรณธรรมธรเจ้าอาวาสวัดโพนงามบ้าน
โอ้รถแห่ บรรยากาศโอ้ย
รองเจ้าคณะอำเภอโพนงาม เป็นที่ปรึกษาในการจัดงานบุญประเพณีในครั้งนี้ขึ้น
บรรยากาศ
โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1 เพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีงานบุญบั้งไฟให้มีการสืบทอดต่อไป
นางรำก็สิรำเด้อ บุญบั้งไฟครับ
2 เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามให้คงอยู่ในสังคมต่อไป 3 เพื่อให้ชุมชนในเขตตำบลนาลานมีส่วนร่วมในกิจกรรมสืบสานประเพณี
นางรำ คนนอนอยู่เนาะ
ได้ทำกิจกรรมร่วมกันให้เกิดความสามัคคี
ตอนนี้ทีมจอก็มาขึ้นครับเหลือแต่ไฟบัดนี้
4 เพื่อ การท่องเที่ยวของตำบลนาลานอำเภอเมืองเลยจังหวัดเลย การดำเนินการจัดงานในครั้งนี้ได้จัดให้มีขบวนแห่เซิ้งบุญบั้งไฟจำนวน 4 ขบวน ประกอบด้วยขบวนที่ 1 บ้านดินสอหมู่ที่ 1 ถึงที่ 9 บ้านเลข
บรรยากาศที่คุ้นเคยครับพี่น้อง
ขบวนที่ 2 ประกอบด้วยบ้านขาวแดงหมู่ที่ 2 ที่ 10 หมู่ที่
เปียวดีครับ เปียวดีครับ มอดโดนไปดิ
ก็ประมาณ
6 ขบวนที่ 3 ประกอบด้วย
เกือบบ่ายสอง
บ้านเหล่าควายหมู่ที่ 10 บ้าน
เกือบบ่ายสอง
ไกลมาก
ภูแดงหมู่ที่ 8 และบ้านเกษมสมบูรณ์หมู่ที่
200 กว่าโล
12 ขบวนที่ 4 ประกอบด้วย
มื้อนี้เมื่อเลยบ่
บ้านป้องนางหมู่ที่ 10 และ
เมื่อเลยบ่มื้อนี้
เมื่อเลยเหรอ
<laughs>
และบ้าน
นอนไปนำรถบัสไปฮอดก็สิตื่นพอดีคิดว่า
หมู่ที่ 7 ซึ่งในแต่ละขบวนได้จัด
ตันมาขั้นใดเนี่ย
ขบวนรถ
มารถจานดนตรีครับ
ขบวนรถต่าง
อ๋อรถบัสจาน
สวยงาม
นะ
ที่ ขบวนรถ
บ่ได้เอาหยังมาเลยยามตัวเดียว <laughs> เสื้อผ้า
เ
เอาชุดเดียว
พุ่นละ4-5มื้อพุ่น
หก
แล้วว่ากันไหม
หก พักหกออกงานมือนึงแล้วอีก6 มื้อ12 มื้อ14แล้วก็16
เหลืออีกจักงานนี่
งานที่แน่ๆเลยคือ
งานอีสาน
งานที่แน่ๆแน่ๆคืองานอีสานนี่มีอยู่ รวมงานนี่มีอยู่3งาน
ร่วมปิดวงนำบ่ เออ
4
อุดร อะไร
อุดรบุรีรัมย์
อีก
<laughs> รุ่นของกำนันแกะ <laughs>
พัก3มื้อแล้วก็ลงกรุงเทพแม่นบ่วะ
มัน16งานวัน14แล้วก็16งานวันแกะน่ะมัน20ฮอด22 4พู้น <laughs> เขาเอาลังลงแล้วติ โอ้ แคบคือเก่าครับพี่น้อง <laughs> บรรยากาศ เออ เดี๋ยวๆๆๆอ้าวพี่เติ้ลฟ้อนหญิงด้วยเหรอครับ
ฟ้อนหญิงแล้ว
โอ้ โอ้ไอ้นิกกี้ คุณภาสกร เออๆๆ นี่นะครับพี่น้องครับวัดโพนงาม บ้านติดต่อครับ ช่วงปลายฤดูกาลเป็นกำลังใจให้พวกเขานำเด้อพี่น้อง มื้อนี้ สู้ไปครับ ฤดูกาลหน้าว่ากันใหม่ ฤดูกาลนี้ทำหน้าที่ตัวเองให้ เสร็จสิ้นนะครับ แล้วเรามาสู้กันใหม่ฤดูกาลหน้า ว่าเพิ่นคือเว้าโดนแท้ อุ้ยนางฟ้อนผมคือสิโตนนางฟ้อนเพิ่นคือ เว้าโดน <laughs> ทีมงานเราทีมประดับก็กำลัง อันนี้ครับทีมจอกำลังติดตั้ง อากาศร้อนร้อน ดูบรรยากาศ ที่คุ้นเคยนี่ เบิ่งบรรยากาศเบิ่ง โอ้ แดด โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศทางหน้าวัดครับพี่น้องครับ อย่าลืมครับมาม่วนมาซื่นนำกันครับพบกับเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ บ่มีหยังหลายพี่น้องครับ ขออนุญาตครับ พ่อบักม่วงจักบาทครับ บักม่วงจักบาท
มี25 30 40เอาจักบาทดี
เอา25ครับ
มันหวานหรือเปรี้ยวหวาน
เอามันหวาน นี่ครับพี่น้อง
เพื่อเป็นสัญญาณการเปิดงานครับ เรียนเชิญด้านหน้าเวทีนะครับเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยท่านคณะนะครับท่านปลัดกระทรวงด้วยนะครับ
แป๊บนึงครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ พ้อกันครับพี่น้องครับคืนนี้ครับ พ้อกัน วันนี้ครับวัดโพนงามครับ ตำบลติดต่อ อำเภอเมือง จังหวัดเลยครับ โอ้ เรียบร้อยครับพ่อ
และตอนนี้ ท่านประธานได้ รับธงชัยเป็นสัญญาณเปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วครับลำดับต่อไป
โอเคครับพี่น้อง
เรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนร่วมถ่ายภาพนะครับเรียนเชิญท่านผู้